สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง khawhung ที่เรียกว่า khawhung ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Toilet Tower Defense เราก็มาอยู่กับทีมงานของเรามีคนเดียว โอเค ทีมงานของเราก็คือน้องว่าวนั่นเอง
สวัสดีครับ
ครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนการหาลูกกวาด ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค การหา candy เนี่ย มันมีสองแบบก็คือหนึ่งการลงดันสองการทำ quest ตรงนี้ให้ครบตามที่เขาบอกนี่ ต้องผ่านที่ wave สี่สิบ เอ่อ คนเดียวคงผ่านไม่ได้อะนะ แล้วก็เล่นสองชั่วโมง เนี่ยเนี่ยพวกเนี้ย quest พวกนี้ก็จะได้ลูกกวาดที่เขาบอกไว้ สองร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย สองร้อย อันเนี้ยตรงเนี้ยเมื่อเราทำภารกิจสำเร็จเราก็สามารถกดรับลูกกวาดพวกนี้ได้เลย ก็จะได้ประมาณ หนึ่งพัน ชิ้น โอเค ต่อมาก็คือการลงดันฟาร์มลูกกวาด สิ่งที่จำเป็นก็คือการมี unit เทพๆ ถ้าน้องๆที่มี unit ธรรมดาเนี่ยตัวสีฟ้าพวกนี้ น้องๆก็จะผ่านประมาณ
ถ้าผ่านสีฟ้าถ้ามีสีตัวละครสีฟ้าเหรอ
ใช่
เล่นยากไอให้ไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าคนในเซิร์ฟดีกว่าคนในเซิร์ฟปกติ
ถ้าน้องมีแต่ตัวสีฟ้า น้องๆอาจจะผ่านได้ถึงด่านที่ประมาณ สามถึงสี่ ถึงไหมเล่า
ไม่น่าถึงนะ
อ๋อเหรอ ก็ขอแนะนำให้ไปเล่นกับเพื่อนๆนะ แต่ก็คือจะมีคนเล่นกับเราไหมแค่นั้นแหละ ไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยาก
เออ ก็คือเราต้องมี unit unit เทพๆ อันดับที่สองก็คือเพื่อน การที่จะลงปาร์ตี้เยอะๆอ่ะ น้องๆต้องไม่ทำตัวเป็นภาระเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องมี unit เทพๆโหดๆที่สามารถเล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็ตีมอนที่มีเลือดหลักล้านได้อ่ะ ปะเว้า
Let's go
วันนี้เราจะถึงด่านที่เท่าไหร่ดี
เลยสี่สิบแน่นอน
เอ้า เมื่อวานน่ะน้องพาพี่มาถึงด่านที่เท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ดเองอ่ะ
เฮ้ยรอบนี้รอบนี้สี่สิบขึ้น
โอเค สองคน ไปกันเลยปะ มามามา สตาร์ทเสื้อ ลืมบอกอย่างหนึ่งกับว่าวอ่ะ พี่มีตัวอันนึงจะให้ดู แต่ก็เก็บไว้เป็นความลับก่อนนะนะ
อืมมีความลับซะด้วย
ที่แรกอะว่าจะเอามาอวด หรือว่าไอ้ว่าวมันเช็คตัวของเราแล้วอะว่าวเช็คตัวของพี่ยัง
ยังไม่ได้ดูเลย
โอเคดีมาก พอดีอะเอ้ยว่าวมันรู้แล้ว อู้ลืมไปเลยอู้รู้แล้วรู้แล้ว
<laughs>
เมื่อวานก็ยังขอ เอฟ ซี พี่อยู่เลย เออ ก็รู้แล้วว่าตัวอะไรอ่ะ โอ้ย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อ๋อ แกล้งทำเป็นไม่รู้ใช่ไหม
เออไม่รู้จริง
ตัว ตัวนี้อย่างโหดอ่ะ ไอ้น้อง น้องคนนั้นบอกว่าพี่ผ่านถึงระดับ สี่สิบ แน่ถ้ามีตัวนี้
สี่ร้อยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย สี่สิบดิ ไม่ถึงด่านนี้
อ๋อ
เออ พี่จะผ่านให้ดู ว่าวมีกี่ตัวว่าว แบ่งให้พี่บ้างสิ
พี่มัน damage มันดูตรงตรงตรงสีขาวนะ
อ้าวเหรอ อ๋ออ๋อ
ใช่
damage ก็นี่ไงสองร้อยห้าสิบต่อไปก็ต้องบวกอีกสองร้อยห้าสิบใช่ไหม ของเราสามร้อยต่อไปบวกอีกสองร้อย
ใช่
ไอ้
เรียบร้อย
ของพี่เวลสามของเองเวลสองเอา
ออกแล้ว
เวลสามแล้วเหรอ
อัพแล้ว
อ๋อ damage เองเยอะแล้ว เปลี่ยนกันปะ
แต่พี่ แต่แต่แต่พี่มีตัวความลับนี่ตัวความลับที่พี่บอกอ่ะ
โอ้โห มันใช้ตังค์เยอะมากเลยอะเปลี่ยนกันไหมอะ
ฮะ
เปลี่ยนกันไหม
ไม่เปลี่ยนด้วยเหรอ ไม่เปลี่ยนด้วยเหรอ
พี่ พี่แลกกับเครื่องบินหนึ่งลำ ไอตัวที่เป็นเครื่องบินน่ะ ที่มันยิงเลเซอร์ออกมาได้อะ
ไม่ได้หรอกจะมาจะมาจะมาปล้นกันไม่ได้
พี่ไม่ได้ปล้น พี่แลก พี่แลกเลยนะเนี่ย
ไม่ได้
พี่แลกเลย พี่แบบยอมให้สองตัว สองตัวแล้วก็แลกกับตัวเดียว
ไม่ได้ครับไม่ได้มันเป็นสมบัติของผม
พี่อ่ะมีแต่เสียกับเสียนะน้อง พี่เสียตั้งสองตัวน้องอ่ะแค่เสียตัวเดียวเองอ่ะ
แต่ผมเสียตัวเทพผมไปแล้วนะถ้าผมให้พี่ผมไม่มีตัวเล่นแล้วนะ
เออ เองไม่มีตัวเล่นก็ช่างหัวเองสิ เออ เดี๋ยวพี่แบกเอง เองจะเล่นเหรอพี่แบกเอง
แต่พี่มีเซอร์ไพรส์แล้วนี่เซอร์ไพรส์ตัวใหม่อ่ะ
เออ ตัวเซอร์ไพรส์ตัวใหม่มันใช้ตังค์เยอะไง
นี่เดี๋ยวถึงเว็บสิบเดี๋ยวกันได้แล้วเนี่ย
เอางี้ เอางี้ปะเอางี้
ว่าไง
ถ้าเราถึงระดับสี่สิบเองต้องยกตัวนี้ให้พี่ โอเคไหม
ไม่ได้มันถึงอยู่แล้วผมแบกได้ไม่เป็นไร
ก็น่าแหละ ถ้าถึงไง ถ้าถึงเองต้องเอาให้พี่ ถ้าไม่ถึงเราเองไม่ต้องเอาให้พี่ไง
โอเคผมกดออกเกมตอนนี้เลย
ไม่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 พูดผิด ถ้าไม่ถึงเองต้องยกให้พี่ ถ้าไม่ถึง ถ้าไม่ถึงสี่สิบเองต้องยกตัวนี้ให้พี่ ถ้าถึง ถ้าถึงก็คือเองไม่ต้องยก เพราะฉะนั้นพี่จะออกเกมเดี๋ยวนี้ โอเคไหม
ได้
อะไรวะ
ผมผมรับคำท้า
เองทำไมงกจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เองงกแบบนี้ งั้นพี่ไปปล้นเอากับ เอฟ ซี ก็ได้
ปล้นอีกแล้วเหรอ
ใช่ พี่จะไปปล้นเอากับ เอฟ ซี
ถ้าถ้าพี่ไปปล้น เอฟ ซี ผมผมโดนนำหน้าเลยนะเนี่ยผมโดนนำหน้าเลยนะเนี่ยผมไม่มีตัวเล่นแล้วเนี่ย
ได้แล้วเงินของเราก็พอซื้อไอ้ตัวนี้ กด นี่ วางเลย ดูดูดูนะเบ้านะ ดูดูนะ แบบเบิกตากว้างๆเลยนะ เบิกตายัง
เบิกตาแล้วพี่
เบิกตายัง
เบิกตาแล้ว
โอเค
เบิกตาแล้ว
ปึ๊บ นี่ ตัวโคตรสูงเลย ตัวอะไรไม่รู้ เอารับ ว่าจะโชว์รอซะหน่อย โอ้ย มายืนรับได้ยังไงวะ
เอาเรา
ตื่นตื่นโอ้อู้เลเซอร์ ยิงเลเซอร์ออกได้ด้วยอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ อัพ
อัปเกรด Titan Cameraman
อัปเกรด Titan Cameraman แต่อัพต่อไปพันห้าเลยนะ damage สองร้อยไหนไหนดูตัวนี้ damage แปดร้อยมาดูซิว่า damage ตัวตัวแดงของเรากับตัวทองของ น้องว่าวใครจะเยอะกว่ากัน
ต้องของผมอยู่แล้ว
เหรอ ไอ้ไททันนี้สู้ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่แน่ ไม่รู้สิผมยังไม่เคยใช้เลยแล้วพี่แล้วพี่คิดว่าตัวไหนตัวตัวใครจะโหดกว่ากันนะ
ก็ตัวของพี่สิ พี่ พี่นะขนาดแบบไม่อัพอ่ะ ก็ยิงเลเซอร์ได้แหละ ของเองอ่ะ ต้องเวลสามไงถึงยิงเลเซอร์ได้
อื
ใช่ไหม ของพี่อ่ะยิงเลเซอร์ได้เลยวางปุ๊บยิงปั๊บ
ใช่
แต่ของเองต้องอัพไง เพราะฉะนั้นตัวพี่ก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้ว โอเค
มันก็ไม่แน่เสมอไปหรอก
ได้ตังมาอีกสองร้อยมา อันนี้ต่อไป เวลสองเวลสองเท่าไหร่ damage ห้าร้อยห้าสิบ
โอ้ยังโกงอ่ะ
โอ้ขนาดเวลสองนะเนี่ย damage ก็ห้าร้อยแล้ว
ตัว late game ชัด
โอ้ต่อไปต้องใช้ตังสามพันเลยเหรอเนี่ย เป็นไง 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 โหดปันหล่ะเป็นไง ไม่ถึงตัว เป็นไง
ๆโอ้โห
เป็นไง เออ ใครโหดกว่า ดูดูดู โคตรโหดเลยอะครับ
แลกกับตัวผมไหม
อะไรนะ
แลกกับตัวผมไหม
ไอตัวนั้นนะ
เนี่ยเลเซอร์ผมเนี่ย
<laughs> ไม่
เอา ไม่แลกหรอ
แลกอะไร
แลกกับเลเซอร์ผมไงไททันพี่อ่ะ
ไม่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 
โอ้ แย่เลย
ถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวรถเข็นของเองนี่ตัวใหญ่ขึ้นมากว่านี้อ่ะพี่ก็จะแลกอยู่ อันนี้แบบ มันมันมันตัวเล็กไปเออมันไม่ดีไง เออใครจะ
เฮ้ย
ใครจะไปอยากได้อ่ะเออนั่งรถเข็นน่ะสู้ของพี่ไม่ได้ตัวใหญ่ๆเห็นไหมมันเหมาะกับพี่มันเหมาะกับรูปร่างหน้าตาของพี่ดู พี่ชอบไซส์ขนาดเนี้ยเออ
พี่ไม่รู้จักหรอคำว่าจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะเดี๋ยวพี่จะได้รู้จักคำว่าจิ๋วแต่แจ๋ว
พี่พี่รู้จักแต่ว่าใหญ่อึดถึกทน นี่ไง ไททันพี่ไง ใหญ่อึดถึกทนของจริง ไอตัวทำให้หลับมาว่ะไม่นะมันจะมาจู้ตัวไททันพี่ยืนบังยืนบัง โอ้ยไม่ไม่อย่ามาทำไททันฉันนะ เออหลับ หลับยาว
อ้อ ไม่เห็นจะโหดเลย
อะไรวะ นี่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 ดูนี่ พี่จะอยู่ตรงนี้นี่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 ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวล่อ ไอตัวนั้นก็จะบินบินมาจะทำให้ตัวนี้หลับโอเคเห็นปะเห็นปะ เห็นไหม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 เนี่ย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 เห็นปะ
ไม่ดูครับไม่ดูไม่ดูครับไม่ดู
เอ อ ไอ คิว แปดพันก็อย่างนี้อะครับน้อง
พี่ผมมีอะไรจะบอก
ๆอะไร
ฝนตก
แล้วจะเกิดอะไรไฟดับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันจะดับไหม
ไฟดับเองก็จะทิ้งพี่ เอาละด่านที่สามสิบแปดมาดูซิว่าเราจะผ่านไปได้ไหมดูพวกนี้เลือดยังไม่ลดเลยว่าว่าจะผ่านได้ไหมอะ
ไม่แน่ใจเลยตอนเนี้ยผมตัวผมโดนสตันรัวๆเลยแหละโอ้มันหลุดไปแล้ว
ไม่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  ของพี่ได้อยู่อู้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 ตัวหนึ่งหลุดว่ะ
หลุด มันหลุดไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว ไม่นะ
ได้หรือเปล่า
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
หมด
ซื้อ
เข้าสองตัวเรียบร้อย
ซื้อขายโอ้ ได้สามสิบแปดเอง
ใช้เวลาไป หกสิบเก้า นาที โอเค มามาดูซิว่า quest บนบอร์ดเราเสร็จไหม นี่ quest นี้เสร็จได้มาหนึ่งร้อยนี่เล่นสองชั่วโมงได้มาสองร้อย เอ้า ยังไม่ถึงสองชั่วโมงนี่ อีกนิดเดียว อีกนาทีเดียว เล่นมาหนึ่งชั่วโมง ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยลูกกวาด คิดว่าคุ้มไหม ว่าวคิดว่าคุ้มไหมหนึ่งชั่วโมงกับหนึ่งร้อยลูกกวาดอะ
ผมว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันได้มันได้ทั้งมันได้ทั้งลูกกวาดแล้วก็ได้ทั้ง quest ด้วย มันอยู่ที่ความขยันเล่นของเรา
น้องๆ การหาลูกกวาดนี่ พี่ว่ามันไม่มีทางลัดที่จะทำให้ลูกกวาดมันได้มากแล้วก็เพิ่มเร็วนอกเสียจากการลงดัน แล้วก็มีเพื่อนที่มี unit ดีๆ แล้วก็มาทำ quest บนบอร์ดเนี่ยให้สำเร็จแค่นั้นอะใช่ไหม
ใช่
โอเคค่ะน้องๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย